I'm your man. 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 Baby, I'm your man. I'm your man.
はい。ご機嫌です。ミルクいっぱいうれしい。遊んだ後はなでられてご機嫌いただきます。おいしいものでポンポン寝転んでし。
วันนี้เรามาเริ่มปีใหม่อดีตผ่านไปอย่าปล่อยให้ห่างหาใจกันให้มองมัวปรบมือรัวๆแล้วมาเริ่มปีใหม่แปะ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  การงานอาชีพไม่ดีปรบมืออีกทีแล้วมาเริ่มกันใหม่เอ้าเฮ้ เฮ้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 ปรบมือให้มัน เฮ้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 ปรบมือด้วยกันวันนี้เรามาเริ่มปีใหม่
ก็ชีวิตมันเพิ่งจะเริ่มต้น
วันนี้เรามาเริ่มปีใหม่
อนาคตมันเริ่มจะเข้มข้น
วันนี้เรามาเริ่มปีใหม่
ผ่านมาก็ให้มันผ่านไป
วันนี้เรามาเริ่มปีใหม่
ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ก็เข้ามาเฮ้ย ไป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 สนุกกันเลยดีไหมจุดประสงค์เรา ชัดเจนไม่สะดุดก็คงไม่ไหวลืมเรื่องเก่าที่ค้างคาเก็บสัมภาระไปไกลๆออกพหลโยธินไปนอนกลิ้งเชียงใหม่ยังสนุกให้มาตรฐานเราใส่อีสานมีแต่ภาพสเต็ปรับสิ่งถิ่นกันให้เต็มคราบปีใหม่คราวนี้คงไม่มีปานีปานอม10 9 8 7 6 5 4 3 2
ยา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 
ชีวิตมันเพิ่งจะเริ่มต้น อนาคตมันเริ่มจะเข้มข้น ผ่านมาก็ให้มันผ่านไป ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ก็เข้ามาเฮ้ย
ไปไม้ไปไม้ไปไม้เราไปเจอปีไม่เราจะชนลงไปตาย เอ้าแล้วแต่ว่าจะไปไหนก็ได้ ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราง่ายง่ายจะไปสมิลาก็ลงไปสงขลาไม่ต้องมีลีลาเราลงไปกันเลยว่ามากับปีมันต้องลอยแล้วราวรับประกันความมันมันต้องลอยแล้วราวไรนาว
ยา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 
ชีวิตมันเพิ่งจะเริ่มต้น อนาคตมันเริ่มจะเข้มข้น ผ่านมาก็ให้มันผ่านไป ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ก็เข้ามาเฮ้ย
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรไอ้พวกเรื่องไม่ดีทิ้งไว้ปีเก่าให้มีเรื่องเศร้าๆขอให้หมดหมดไปปีใหม่มีแต่คนชมเมตตานิยมมหาเสน่ห์ออกไปแต่ระบำให้หัวขมำปะปะปะเตใครที่ยังเป็นโสดให้มีคนมาละละละเลกิจการงานใดขอให้แสนสมยินดีเพียง
ยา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 
ชีวิตมันเพิ่งจะเริ่มต้น อนาคตมันเริ่มจะเข้มข้น ผ่านมาก็ให้มันผ่านไป ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ก็เข้ามาเฮ้ย